เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีจุดแสงทิพย์รวีสวรรค์ โดยมีคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ได้ขึ้นรับแว่นแก้วรวิการจากท่านประธานสงฆ์ เพื่อนำไปประกอบพิธีจุดแสงทิพย์รวีสวรรค์ โดยแสงทิพย์รวีสวรรค์จากโคมประทีปเอกจะนำไปจุดต่อโคมประทีปอีกทั้ง สองหมื่น ดวง เพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัย ในวันพระแรม แปด ค่ำเดือน สิบเอ็ด และจุดบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในส่วนของพิธีปลูกต้นทรัพย์บานชื่นณลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ ในช่วงต้นของกิจกรรม เป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ บันทึกภาพความงดงามของการสร้างบารมี ในวันสำคัญเนื่องด้วยมหาปูชนียาจารย์ ทุกท่านได้ถือต้นทรัพย์บานชื่น พร้อมกับโบกมือด้วยความสดชื่นเบิกบานใจในการสร้างบารมี จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ประกอบพิธีกรรม และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ โดยนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาสบายพร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย เพื่อให้ใจหยุดนิ่ง พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้ปลูกต้นทรัพย์บานชื่นเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่นเป็นลำดับถัดมา วันนี้ทุกท่านได้หลอมรวมใจเป็นหนึ่ง ปลูกต้นทรัพย์บานชื่น สำหรับใช้บูชาพระรัตนตรัย และใช้โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร ซึ่งภาพความงดงามในการสร้างบารมีในวันนี้ ล้วนเกิดด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยความเคารพเทิดทูนท่านอย่างสูงสุด
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนในการจุด แสงทิพย์ระวีสวรรค์นะคะเพราะว่าไฟอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในโลกนะคะเพราะว่าเป็นไฟที่บริสุทธิ์จากแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็เราจะนำไฟนี้เนี่ยค่ะมาจุดโคมประทีปจำนวน สองหมื่น ดวงนะคะเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนในการจุด ในครั้งนี้นะคะเพราะว่าก็ได้กตัญญูบูชาธรรมท่านด้วยการใช้ตัวเราเป็นกายหยาบในการจุดแสงทิพย์เพื่อน้อมนำเอาบุญนี้ถวายน้อมถวายแด่ท่านนะคะซึ่งจะเป็นบุญอันมหาศาลที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ได้สว่างไสวพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลนะคะก่อนหน้าที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะตรึกระลึกนึกถึงหลวงปู่ให้ได้เป็นอารมณ์มาเรื่อยๆเจ็ดวันก่อนนะคะแล้วก็ในวันนี้แล้วก็เจ็ดวันหลังตามหลัก ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หลักการมานะคะ
ในช่วงเย็นเนี่ยก็มีโอกาสได้มี การปลูก ทรัพย์บานชื่นนะคะ ก็รู้สึกจากความสดชื่นของเมื่อเช้าเนี่ยมาปลูกต้นไม้ยิ่งบานชื่นเข้าไปใหญ่เลย และยิ่งมาทราบว่าต้นบานชื่นเนี่ยจะใช้ไปในโครงการ สำหรับพระธรรมยาตราที่จะเป็นการจันลงพระพุทธศาสนาเผยแผ่ไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ที่ท่านจะไป ปฏิบัติศาสนกิจที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาวัดต่างๆนะคะ ยิ่งดีใจใหญ่เลย แล้วก็เคยมาปลูกแล้วก็โอ้โหกิจกรรมเรื่องการปลูกต้นไม้นี่เป็นอะไรที่เราจะเห็นถึง ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันงดงามนะคะ แล้วยิ่งออกดอกออกผลไปใช้สารพัดประโยชน์เนี่ยยิ่งจะทำให้เกิดความบานชื่นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ชาวพุทธเรานะคะ การทำบุญนะคะก็เป็นเรื่องปกตินะคะ และยิ่งถ้าเรารู้ว่าบุญที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะเกิด ประโยชน์ต่อต่อเนื่องยังไงเนี่ยเรายิ่งปลื้มใจ และอยากอยากจะเห็นต้นบานชื่นของเราเนี่ยโตวันโตคืนแล้วก็ออกดอกแล้วไปใช้เร็วๆค่ะ
มาเป็นเจ้าภาพทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าในใจเนี่ย ก็จะมี ธรรมญาตา เมื่อก่อนนี้เป็นธุดงค์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เป็นธรรมญาตาเพื่อ ในในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะคะ เพื่อระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของ พระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะพระผู้ปราบมาร ก็มีความปลื้มปิติมากเลยค่ะเพราะว่าที่เราปลูกเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นใช่ไหมคะแล้วกลีบดอกที่ที่พวกเราจะช่วยกันเด็ดเนี่ยค่ะก็จะนำไปโปรยให้พระธรรมญาตาเดินตามเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เพื่อระลึกถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะเห็นแล้วปลื้มมากค่ะมาตั้งแต่เช้ามาใส่บาตรเนี่ยค่ะปลื้มมากเลยแล้วก็ ปลื้มปิติจนน้ำตาไหลเลยค่ะ